สวัสดีค่ะ เที่ยงแล้วก็มาเอาสองแม่ลูกกินน้ำนะคะ พาสองแม่ลูกกินน้ำก่อนเนาะ หิวน้ำหิวน้ำ ถ้าใส่กะละมังก็กินได้เนาะ พร้อมกัน เดี๋ยวบุญรอดค่อยกินลูกนะ ให้แม่อิ่มก่อนเด้อ ไปกินบุญรอด กินน้ำเสร็จก็มัดกินหญ้าแถวนี้นะคะ หญ้าก็พอมีกินอยู่ ไก่มาแล้วนี่นี่นี่ไก่ไก่ไก่ ไก่ไก่โกโก้โกโก้ ล็อกโก้ล็อกโก้ไก่เร็ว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 นี่ไก่ไก่ไก่ ไก่ไก่เร็วเร็ววิ่ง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  มาแล้วโกโก้มาแล้วมาแล้วโอ้โหไก่ไก่โอ้โห โอ้โหไก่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  อร่อยไหมอร่อยไหม เออเดี๋ยวกินอีกเดี๋ยวกินอีก เดี๋ยวไปเอาไก่ให้อีกนะเดี๋ยวเอาไก่ให้อีกนะ น่ารักจังเลย เดี๋ยวเอาไก่ให้อีกนะ ไก่อยู่ไหนเอ่ย เอาดอกไม้ไป เอาดอกไม้ไปให้เอาคาบดอกไม้ไปเอาไปให้เสือเอา โอ้วิ่งมาเลย วิ่งมาเลย โกโก้ หิวไหมลูกหิวไหม หิวไหมหิวไหมหิวไหม กินไก่คำโตเอ้าโกโก้มาแล้ว โกโก้โกโก้ อ้าวโกโก้ไม่ทันเลย ลุงกินหมดเลย ลุงกินหมดแล้ว ติดได้แล้วนะคะทางด้านหน้านะคะ แจ๋วเลย
เพราะว่าถอดเกือบมันสิง่ายกว่าใส่เกือบแล้วป่ะนี่ขาสิพลิกย่อย
เอาอันนี้เลยเหรอ
หยิบไว้บ่
ใช่มันจะเชื่อมก็หาการอย่างเหนียวแน่น
ถ้าเป็นสีขาวก็ดีเนาะเราก็ติดไว้เลยก็ได้
แล้วก็จะเล็ง เออใช่
ลองดูสิ
ปึ๊บนี่
ดึงมันไว้
เออเสร็จแล้วเราก็ทากาวได้สบายเลยทีเนี้ย
ลองดึงแล้วเราก็เล็งได้เอาเกาะไว้เกาะไว้แล้วก็เล็ง
นี่ เหนียวหนึบเลย
อ๋อได้มันมองไม่เห็น เพราะตรงนี้เราอาจจะใช้ข้างบนอยู่
ดึงไว้เอากาวเทปติดไว้ไม่ต้องเอา
ระหว่างรอยต่อนะเราต้องเล็งนะ
เอาผ้าเทปไม่ติดไว้
ให้มันเท่าๆกัน
แต่ไม่แน่ใจว่าเขามีสีขาวขายไหมแบบนี้
ประดาไม้ข้อไหนน่ะเอาไม้มาให้หน่อย
ป๊าดเหนียวจริงๆดูดิ
ตรงไหนมันสูงต่ำเราค่อยปรับไปตามมันนะ ถ้ามันต่ำก็ต้องหาอะไรมาลองถ้ามันสูงก็ต้องตอกลงไปนะ มันจะสูงตรงสองสามอันนั่นแหละตรงเนี้ย เนี่ยมันจะ หนึ่งสองสามสี่สี่อันเนี่ยเสือมันจะสูง
อ่ะพงสุดาหายไปไหนล่ะ
ตอกลง จะไปหา <laughs> ไปหาเรือนนอน
มันต้องเอาเสียมมาเซาะหญ้าออกมาให้มันเป็นแนวร่อง
ไม่ยากมันต้องดูที่ว่าไอ้ที่ ทำไปเนี่ยมันตรงกันหรือเปล่า
อ๋อตายแล้วเหนียว
กาวอะไร
นี่กระดาษเนี่ยดูดิแปะปุ๊บมันนึบเลยอ่ะ
กระดาษชุดอะไรดิ
ไม่รู้นี่กระ
นั่นแหละมันต้องเอาหญ้ามันต้องหญ้าเอาหญ้าออก
ดาษกาวตุ๊กแก
กาวหนังไก่
เพราะหญ้ามันสูง
นะ
กาวหนังไก่
ถ้าหากว่า อันนั้นมันสูงอ่ะก็ได้ก็ดึงหญ้าออกก็ได้เอาบันไดหญ้าออก
นั่นแหละมันต้อง
คือทำยังไงปรับพื้นให้มันเท่ากันนั่นแหละ
อืม
เอาหญ้า
ตรงเสือมันจะสูงอยู่สามสี่อัน
นี่
เนี่ยตรงเนี้ย
เป็นเนินดินมันก็ยาก
มันจะมีอยู่ หนึ่งสองสามสี่
อืม
ที่มันสูงขึ้นเรื่อยๆตัวนี้ไม่สูงเท่าไหร่แต่ตัวนี้สูงสุด
อืม อันนี้เริ่มนี้นี่เริ่มตรงนี้
ได้ระดับ ก็ถอหญ้าออกเอาท้าก็ได้นะ ถอออก ให้มันได้ระดับ
ค่อยลุกนั่งค่อยเลยต้องค่อยวิ่งเวียนดีจัง
ติดตรงนั้นเหรอพี่เสือ
ถอดถุงเท้าเหยียบไมยราบเล่น
พี่เสือ
ใครจะเท่าเรา
ติดตรงอะไร ต่อช่วงต่อมันบอก
ใช่แล้วเราทากาวมันถึงจะอยู่ไง ไม่ใช่ว่าติดแล้วอยู่เลยนะ ติดแล้วก็เอากาวแทรกเข้าไปในร่องมัน ไม่งั้นมันไม่อยู่
ติดเลย
แต่
อันนี้
ถาวร
ถ้ามีสีขาวติดถาวรได้เลยไง
ใครติดเนี่ย ไอ้มันจะอ่อนแอนมากนะตัวนี้น่ะ
มันเหนียวมาก
เนี่ย ไม่รู้ใครติดอันนี้อ่อนแอนมาก
มันเหนียวมาก
กาวหนังไก่
มาได้สอนอืม
อ่อนแอนมาก เล็ง แล้วก็หนังใส่แปะระดับก็ได้เอาแต่ที่ความ
ยังไง
ที่เรามองดูแล้วมันโอเค
มันสูง
มีบ้องพ่อเหมือนเนี่ยโอ้ยน่าจะใส่บ้งมาเนี่ย
มันสูงต้องเอาดินลง
เอาไม่ได้จะบริยานบ้ง
ใครหัวดีจังเอากาวนี่มา
เอาขอขาส่งมาพร้อมเลย
นะ
ฮะ
ค่อยเนี่ยแหละ
บริยานบอกว่า
ที่วางอยู่ตรงโต๊ะใครนั่งไงนะ
มันนิ่มนี่แหละตกใจ
ที่วางอยู่โต๊ะใครนั่งไงนะ
อ๋อนี่มันสูง
อันนี้ก็เพิ่งซื้อใหม่
เสาะเสาะเสาะออก
เนี่ยมันเหนียวมากเลยอ่ะ
หญ้า
เสือนี่มาตรงนี้
มันฟูไง
มันเหนียวมากเลย
หญ้ามันฟูมันก็จะไม่ลง
อืม
แต่ตรงไหนมันต่ำแล้วก็เอาหินรอง
พูดถึงว่าถ้าเราจะพ่นสีขาวก็แปะสีนี้ก็ได้นี่
หาอะไรมารองไว้
เดี๋ยวก็พ่นทับอยู่แล้ว
เป็นยังไงนะอะไรนะพี่เสือ
ใช่ไหมป้า ถ้าเกิดว่าป้าจะพ่นอยู่แล้วก็เอาสีนี้แปะเลยก็ได้นี่
ได้ ก็ป้าก็บอกว่ามองไม่เห็นไงป้าก็แปะเลยป้าก็บอกอยู่เสือแปะปั๊บมันมองไม่เห็นนะ
อืม อืม
นี่ไงเสือลงไปตรงนี้
แปะแล้วต้อง ให้ระดับด้วยเพราะฝั่งนู้นมันจะ
พอยกระดับแล้ว
คดหน่อยมันตึงอ่ะ
อันนี้คือเป็นแนวโค้งแบบนี้หรือว่าเป็นแนว
ปุ๊มองโพ มองเขายืนล่ะ
น่ะนี่
หักมุม
เขาให้โค้งไง
เออ มันดันเกินไป
ป้า
มันจะโค้งอย่างนี้อย่างนี้เหรอ
มันจะดัด
ตรงนี้ใช่ไหม
ป้าบอกให้โค้งป้าไปดูแล้วโค้งถูกแล้ว
นี่ขยับมาอีก ประดาชี้ไหน
เหรอ
ทำไมขยับมาอีก
นี่นี่
อ่ะมา
เออโอเคไม่ไง
มาอีกมาอีก
มา เอาแต่ตรง
เออ
นั่นแหละน่ะอันนั้นมันดัด
นี้เลย
คือพอไม้หลายอันน่ะ
เราต้องยกระดับขึ้นมาหน่อย
ถ้าเราใส่ไม้หลายอันน่ะมันจะดัด
มาทางไหน
มันจะเด้ง ดึงมาข้างนอก ตอนนั้นเขาเปิดตอกไม้กี่อัน
มีกรรไกรมาตัดดูสิ
เป็นอันละสองอันน่ะละ
สองมุมบ่
โอ้ยสามได้นี่
ให้เอาออกให้มันเหลือแค่สองอันข้าง
สามอันพู
อันนี้ดินมันไม่เสมอนะ
สี่อันพู
ได้ไง
แม่ดาเขาจะไปเอาเสียมมาเซาะไม่ใช่เหรอถ้าดินตรงไหนไม่เสมอนะ
เนี่ยเอาติดเลยไม่ต้องรอก็ได้แล้ว
เหรอ
ต้องเอาเสียงมาเคาะแล้วมันจะ
ตอกลงหน่อยไหม
ตกลงตรงไหนแต่
สวยงาม
ผมจะว่าเอา
ยก
มันก็ไม่ซ้อเยอะซ้อแค่ตรงนั้นแหละ
ไอ้ ค้อนนะตอกดินลงนะ
เพราะแค่ตรงมัน
ไม่
นี่
เอาลง
ได้หรือเปล่า
ต้องซ้อเยอะซ้อแค่ตรงริ
เอาค้อนตอกดินลงมานี่เลย
ได้ยัง
มฝั่งที่เราวางท่อ คนเลงก็เลงไป
เอาตรงนี้เนี่ยเขี่ยเขี่ย อันนี้เรายกนี้
อันนี้สูงแต่เนี้ยน่าจะเซาะเพราะว่าสูงกว่าเพื่อน
อันนู้นเป็นสูง
อันนี้น่าจะเซาะหน่อยหนึ่ง
ได้หรือเปล่า พี่เสือนี่ มันอยู่น้ำการตอกไม้อยู่นะนี่
ไม่มันอยู่ที่ดิน
ไหน
ไม่อยู่ที่ดินมันไม่
ดูในเนี้ยปุ๊
ต้องแง่นมาทางนี้
เสมอ
ถ้ามันจะเท่าไม่เท่ามาดูตรงนี้นี่ ระดับตรงนี้ดู
ตรงไหนตรง
มันอยู่ที่ดินมันไม่เสมอ
นี่ดิเบื้องนั่นนี่มันก็ไป
เออโอเคเข้าไปโอเคแล้วโอเคแล้ว
ถอดไม้ออกไง
ไม่เหลื่อมแล้ว
เดี๋ยวจับนี่
ติดเลยนี่
เดี๋ยวไหม เพื่อค่อยจะติดตรงนี้ตรงนี้
นี่ เสือมันติดนี่
เดี๋ยวไปฝั่งนี้ก่อน
ติดเป็นคู่เป็นคู่มามันก็จะไปโอ๊ยไปทางเดียวกันโอ๊ยตายเหยียบท่อ
ไม่เข้าไม่เข้า เวลามันยังไม่นั่นอยู่ ไม่ ขา
โอ้อันนี้สามสี่คุณบอก
เด้งออกมา ไม้
ปุ๊บบอกเรียกกาวหนัง
ก็เอาหนังไก่
ก็เอามาติดแล้ว
เอามาไว้ให้เขาเย็บผ้า
ไม่รู้ใหม่มันเข่า
เอามาให้เขา
เวลาเขาเย็บผ้าเหรอ
ปักผ้าไง ให้เขาเอาไอ้นั่นปักผ้านะ
มันไม่ติดแต่แรกแล้ว
แต่ค่อยเคยใช้เวลาจัดบ่อตอนสมัยเรียนมัธยม
จะดูว่ามันก็ไม่ครบสิยาย
ไม้ก็
จัดบ่อ
ดึงให้มัน
เอางานใหม่มาสวมสิเอาใหม่มาสวมเอาที่มันครบมาสวม แล้วไปติดใหม่นี่นะ อันออกไปเลยอ่ะก็เสือแปะแล้วก็ เพราะมันดึงออกไปแล้ว ไม่ต้องเอาตัวนี้ออกมาทั้งแผงเลยเนี่ย เพราะมันอยู่แผงนี้นะตัวเนี้ย ตัวที่เดินไปเนี่ยมันอยู่แผงนี้
มันบอกอยู่นะ
ถ้าถอดก็ถอดออกหมดถ้าไม่ถอดก็คือต้องหยอดกาว
อืม
เจ้าดึงออกแล้วมันก็ ออกไปเลยไง
อืม อืม
เนี่ยมันก็เอากาวกับเสือมาใส่มันไม่เท่ากันเห็นไหม
อืม
ถ้าดึงออกแล้วมันก็จะยาก
สูงจะยกไปใส่
ต้องยกถึงตัวนี้เนี่ย
น่ะ
นี่บอก
ต้องยกแบบนั้นแหละ
เอามา
มันก็สิบ่ได้ยกเบิด
แสดงว่า
ยกไปถึงตัวโน้นพอดีเลยเนี่ย
ต้องเอามาติดตรงนี้
แปลว่า
ยกถึงตัวโน้น
ไหน
ไม่แบบนี้เราเอาไม้ไผ่มารองก็ได้นะปุ๊เนี่ย
พอดีเลยเนี่ย เนี่ยปูเรายกถึงตัวนี้พอดีเลย
ไม่ถ้างั้นเราเอาไม้ไผ่มารองข้างล่างเลย
ให้มองตัวนี้น่ะเหมือนมันตึงเครียด
ดินมันไม่เท่ากัน
เหมือนมันเบียดกันตัวเนี้ย ในลักษณะ
เนี่ยดินมันไม่เท่ากันนะเนี่ย
เออตัวนั้นมันตึง
มันเป็นที่เราติดแล้วมันเป็นแต่ที่เราติด
ตัวนั้นก็ถอดออก
เพราะ
อ๋อหมายถึงว่าตอนที่ติด
เราติดมันเป็นโค้งเห็นไหมเนี่ย
ถอดออกจากตัวนั้นเอาตัวใหม่มาใส่
ลองตัวใหม่มาใส่สิ
อ๋อติดโค้ง
หรือไม้มันตึง
แสดงว่ามันยังไม่แข็งแล้วก็ยกไง
ไหน
มันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละถ้ายังไม่แข็งเลยยก
ไม่ใช่ ตอกหลัก
ต้องรอให้มันแข็งก่อน
อ๋อตอกหลักไม่ได้ หลักไปตอกหลักสองหลักสุดท้ายไม่ตอก ดูสิ
เสียงอะไร อ๋อต่อคลิป โอ้ทำไมทำมา
นี่ไงได้เพราะว่าไปตอกเบอร์ตรงกลางไงต้องบอกตอกอันริม
ยิงตาเอียงก็มาตาตรง
นี่ไงตอกหลายอัน ต้องไปตอกหลายอันแล้วตอกไม้เอียงปั๊บ ไม้มันต้องไปแนวเดียวกับท่อ
เห็นไหม
เราตอกไม้อะตอกอันริมน่ะไม้มันต้องเท่ากับท่อ
ปุ๊ ปุ๊จบคลิปให้หน่อยรู้สึกมันจะครึ่งชั่วโมงแล้วมั้งนะ
ของป้ายิ่งยาวเลย มันตั้งกี่โมง คุณเจ้าตอกไม้อย่าเบี่ยง เนี่ย ถ้าตอกไม้แล้วมันถ้าเวลาตอกไม้เนี่ย
เท่าไหร่
เราตอกแล้วไม้มันเอียงอย่างนี้หรือมันเงี้ยไม่ได้คุณต้องตอกให้มันเป็นแนวเดียวกับท่อ
16
มันจะไม่บิด เห็นไหมถ้าตอกไม้เอียงปั๊บเมื่อไหร่ท่อมันบิดเมื่อนั้นแหละ
อะไรก็อะไรนี่หรอ
เราตอกให้หันไม้ไปตามแนวท่อ งั้นบิด น่า เนี่ย นะถ้าเราตอกไม้ไปตามแนวท่อมันก็จะไม่ได้ยาก ถ้าตอกปลายมันงอเมื่อไหร่แล้วก็มันก็จะดันท่อให้เราท่อให้ท่อเราเด้งครับออกไปได้ไปได้ จะสวมได้ ถ้ามันไม่ตึงเครียดมันก็จะผ่อนคลาย พอผ่อนคลายแล้วมันก็จะไม่เบี้ยว มันไม่ดันกันมันก็ไม่คด
ก็เป็นฮิปฮอปนะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวยค่ะเนี่ย สวยเลยนะคะ
ชั่วโมงครึ่ง
ป้าก็เต็มที่นะคะ ตรงมากเลย ป้าจะงานละเอียด
ผมว่าน่าจะ
นะ
80 นาทีแล้วมั้ง
ฝากชมคลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
โอ้ภาพสวยเลยภาพแต่